พระองค์เป็นพระเจ้า
พระองค์เป็นพระเจ้า
ตั้งแต่วันนี้ไป
ตั้งแต่วันนี้ไป
ลูกขอ
ลูกขอ
เชื่อใน
เชื่อใน
องค์พระเยซูคริสต์
องค์พระเยซูคริสต์
เป็นพระผู้ช่วย
เป็นพระผู้ช่วย
ให้รอด
ให้รอด
เข้ามาในชีวิตลูก
เข้ามาในชีวิตลูก
ลูกขอ
ลูกขอ
การยกโทษบาป
การยกโทษบาป
การกระทำ
การกระทำ
คำพูด
คำพูด
ความคิด
ความคิด
ที่ลูกได้ทำมา
ที่ลูกได้ทำมา
ขอพระเจ้า
ขอพระเจ้า
ยกโทษบาป
ยกโทษบาป
ให้กับลูกด้วย
ให้กับลูกด้วย
วันนี้
วันนี้
ลูกขอ
ลูกขอ
เป็นลูกของพระองค์
ลูกของพระองค์
ตั้งแต่
ตั้งแต่
วันนี้
วันนี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
สรรเสริญพระเจ้า
สรรเสริญพระเจ้า
กราบทูลกับพระองค์
กราบทูลกับพระองค์
ในพระนาม
ในพระนาม
องค์พระเยซูคริสต์เจ้า
องค์พระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
อาเมน
ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
เมตตาพระบิดาเจ้า ขอพระเจ้าเล้าใจเขา เวลานี้เขามีปัญหาอะไรในใจก็ตาม พระเจ้าทรงรู้ ขอพระเจ้าเยียวยารักษาคนของพระเจ้า ขอพระเจ้าเมตตาลูกของพระเจ้า ที่จะรับการเปลี่ยนแปลงสง่าราศีแห่งพระคริสต์ที่จะอยู่ท่ามกลางคนของพระเจ้าที่นี่ โอ้พระเจ้าสรรเสริญพระองค์ลูกฝากเขาไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์เป็นครอบครัวแห่งพระคุณและพระพรที่มาจากพระเจ้า เป็นครอบครัวแห่งสันติสุข เป็นกระบอกเสียงนำคนมากมายได้รับความรอดเขามีใจพระเจ้ามีทาทุกอย่างเขาเสริมสร้างงานของพระเจ้าให้จำเริญ ขอพระเจ้าเมตตาสรรเสริญพระองค์กราบทูลกับพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน ขอบคุณพระเจ้า
อวยพรครับพระเจ้าเสริม
ค่ะ พระเจ้าอวยพรนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ค่ะ
ทีนี้จะมาทุกอาทิตย์แหละ
ค่ะ อาเมน ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ถ้ามาอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าเดี๋ยวทำกับข้าวให้ทาน
โอ้
ลูกพระเจ้าต้องน้ำตาออกน้ำตาไหลถ้าไม่ไหลไม่ได้
ฮะ
อาทิตย์หน้าไม่ได้อยู่นี่จะไปราชการบ้านอาจารย์
อ๋อ
ไปไปด้วยกันก็ได้นะ ไปเที่ยว
ไปด้วยกันก็ได้
เออพาไปเที่ยวก็ได้ไม่เป็นไรนี่รถมี
มีเวลาว่างไปได้
ไปแต่ตีห้า